สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายแคร์กันนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเป็นกล้อง robot นะครับ รุ่น ซี สองศูนย์สี่ สองจุดศูนย์ เอ็ม พี นะครับผมอ่าตอนขั้นตอนนี้จะมาอธิบายวิธีการเชื่อมต่อกล้องผ่านสายแลนนะครับ ตัวกล้องก็จะมีประมาณนี้ครับ ตัวกล้องหนึ่งตัว ข้างในก็จะเป็นอะแดปเตอร์กับสายให้กับกล้องแล้วก็ตัวฐานครับ แล้วก็คู่มือแล้วก็ตัวน็อต วิธีการเชื่อมต่อขั้นแรกนะครับผมก็ให้ทำการติดตั้งสายแล้วก็เสียบสายแลนให้เรียบร้อยครับขั้นตอนแรกครับเข้าไปที่แอป Cam Hi Pro ครับ เสร็จแล้วครับคลิกครับผมเลือกเป็นหัวข้อการกล้องวงจรปิด ไอ พี ไร้สายหรือต่อสายนะครับอุปกรณ์ที่ต่อแล้วนะครับผมแล้วก็เลือกเป็นสแกน คิว อาร์ Code ครับ สังเกตว่าตัวหลังข้างๆกล้องอะครับผมก็จะมี คิว อาร์ Code อยู่ตรงข้างหลังเขา ก็ให้ทำการสแกนครับ อพอสแกนแล้วจะมีเสียง เสร็จแล้วให้กดคำว่ายืนยันการเพิ่มครับในส่วนนี้คือจะตั้งชื่อเป็นกล้องวงจรปิดว่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตั้งรหัสผ่านนะครับผม ในส่วนนี้ลูกค้าตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ของลูกค้าที่ลูกค้าจำได้อ่ะเท่านี้ครับ กล้องก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้อ่าถ้าลูกค้าอยากจะไม่อยากเสียบสายแลนแล้ว อยากให้กลับไปอยู่วงอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องค่านะครับ การตั้งค่า Wi-Fi ครับตัวนี้จะปิดอยู่เพราะว่าเราทำการเสียบสายแลนในการเชื่อมต่อ ให้เรารับสัญญาณ Wi-Fi ครับรอบๆอุปกรณ์ แล้วก็เลือกเป็น Wi-Fi ทางบ้านของลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับ พอเราทำการเปลี่ยนวงแลนนะครับ จากตอนแรกที่ใช้เป็นสายแลนในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็น Wi-Fi แล้วให้เราสังเกตเข้าไปที่ตั้งค่าครับผม แล้วก็ดูการตั้งค่า Wi-Fi ครับ ตอนนี้แสดงว่าเราสถานะตอนนี้คือเราทำการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ทางบ้านอยู่ครับ ไม่ได้ใช้ทางสายแลนเรียบร้อยแล้วเท่านี้ก็เป็นการเปลี่ยนจากสายแลนมาเป็น Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ